สวัสดีครับ วันนี้พบกันในวันที่อากาศเย็นๆ ลมพัดเย็นๆนะครับ แล้วก็ท้องฟ้ามีเมฆครึ้มๆหน่อยนะครับ เช้านี้ที่บ้านสวนนะครับ ท้องฟ้าสวย สวยไหมครับ สวยอยู่นะ ต้นนี้เป็นต้นแจงนะครับ ต้นแจงเป็นต้นไม้เรียกว่าอะไร เก่าแก่โบราณ บางบางท่านอาจจะไม่รู้จักว่าต้นแจงเป็นยังไงครับ ต้นต้นแจงคือต้นไม้แบบนี้ ต้นนี้ต้นนี้อายุเกือบร้อยปีแล้วนะ ต้นแจง ใบมีประโยชน์นะครับ ต้นแจงนี้ใบมีประโยชน์นะ ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นในรุ่นก่อนๆเนี้ยเขาใช้ใบเนี่ยเขาเอาใบเนี่ยครับเอาใบเนี่ยไปบ่มมะม่วงนะครับ พวกมะม่วงอกล่องอะไรพวกเนี้ยเอาใบแจงไปบ่ม จะสุกและก็หอมนะครับ ต้นแจง ต้นนี้เรียกว่าต้นแจง เป็นต้นไม้ที่มีใบหนาทึบมาก อาจจะดูหลอนๆหน่อยครับ นี่เป็นแปลงข้าวโพดหวานแดงสยามรูบี้ควีนหรือราชินีทับทิมสยามนะครับ เป็นข้าวโพดหวาน พัฒนาสายพันธุ์โดยนักวิชาการของไทยนะครับ ท่านอาจารย์ดอกเตอร์เป็กทวีศักดิ์ภูหลำนะครับ เป็นข้าวโพดที่มีอายุเก็บเกี่ยวที่ หกสิบห้า วันนะครับ แปลงนี้ก็ประมาณเกือบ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 ห้าสิบวันแล้ว ก็จะเก็บผลผลิตได้ช่วงประมาณเดือนกลางกลางเดือนมกรานะครับ กลางกลางเดือนมกราก็จะเก็บผลผลิตได้ เป็นข้าวโพดหวานสีแดงที่สามารถกินดิบได้นะครับ สีแดงที่มีสารเอนโทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอวัยนะครับ ประโยชน์มาก ตัวไหมข้าวโพดเนี่ย สามารถนำไปต้มเป็นชาได้นะครับ ต้มเป็นชาก็จะมีรสหวาน นิดๆนะครับ มีกลิ่นหอมของข้าวโพด น้ำจะเป็นสีสีม่วงเข้มเลยนะครับ น้ำที่ได้จะเป็นสีม่วงเข้ม ก็ใช้ดื่มได้ ต้มเป็นชาดื่มได้นะครับ ตัวตัวฝักข้าวโพด ตัวเมล็ดข้าวโพดเองก็สามารถที่จะกินดิบได้เลย แช่แช่เย็น แช่เก็บในตู้เย็นนะครับ ช่องผักแล้วนำมากินดิบได้ กรอบเหมือน กรอบเหมือนกินผลไม้เลย นะครับ ลำต้นใหญ่สมบูรณ์มากครับ เสียดายที่แปลงนี้ ยอดเมล็ดพันธุ์ลึกเกินไปทำให้งอกไม่พร้อมกันนะครับ ทำให้บางบางบางเมล็ดเนี่ยงอกช้ากว่า ก็โตไม่ค่อยทันกัน ก็ก็เป็น เป็นความผิดพลาดในการทำงานของทีมงานนะครับ ก็ไม่มีใครทำอะไรที่ ไม่ผิดเลยคงเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้นนี้มีแขนง นะครับ เพราะว่า ความสมบูรณ์ของพื้นที่มีมาก อย่างเช่นพวก ไนโตรเจนที่มาก มากอะไม่ถึงกับอาจจะไม่ถึงกับมากเกิน แต่ว่าจัดว่ามาก ก็เลยแตกเป็นแขนงออกมา เพราะแปลงนี้ แปลงนี้ทีแรกรองพื้นด้วยมูลสัตว์หมักจุลินทรีย์นะครับ ใช้มูลสัตว์หมักจุลินทรีย์ตีคลุกไปพร้อมกับ ดินตอนที่ขึ้นแปลงครับ ก็อาจจะทำให้โอเวอร์ไนโตรเจนนิดนึง ก็เลยเกิดแขนงขึ้นมานะครับ นะครับ ก็ไม่เป็นไร แล้วก็สามารถตัดทิ้งได้ หรือจะไม่ตัดก็ได้ อาจจะเปลือง อาจจะเปลือง เปลืองปุ๋ยนิดนึง นะครับ ก็ไม่ทุกต้นเสมอไปที่จะโอเวอร์นะครับ ก็มา ไลฟ์ให้ดูเกี่ยวกับการปลูกข้าวโพดนะครับ เผื่อท่านใดที่ สนใจก็ในเรื่องของการทำการเกษตรนะครับ ข้าวโพดก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ ที่ทำรายได้ได้เร็วนะครับ อย่างข้าวโพดหวานข้าวโพดข้าวเหนียวเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงหกสิบห้า วัน หรือช่วงอากาศเย็นๆนี่ก็อาจจะดึงลากยาวไปถึง เจ็ดสิบ วัน แต่ก็จะให้ผลผลิตที่เร็วเร็วกว่าข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่นะครับ เพราะว่า ข้าวโพดไม่ต้องการน้ำเยอะ แต่ ถ้าให้น้ำสมบูรณ์พอ ก็จะทำให้โตไวและได้ฝักที่ใหญ่สมบูรณ์ตามมาเช่นกันนะครับ หรือบางพื้นที่น้ำน้ำน้อย อาจจะใช้เป็นน้ำหยดก็ได้ นะครับ อย่างของที่นี่เนี่ยอยู่ในเขตชลประทาน ซึ่ง น้ำอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็ใช้สปริงเกอร์ ใช้สปริงเกอร์รดเลย สปริงเกอร์ตัวปกติเนี่ยครับไม่ต้องมินิเลย แต่ถ้าใช้น้ำหยดก็ดีประหยัดน้ำ แล้วก็การให้ปุ๋ยเรา สามารถที่จะคำนวณ แล้วให้ไปกับระบบน้ำได้เลย คำนวณจากจำนวนต้นได้เลยว่าในหนึ่งแปลงมีกี่ต้น จำนวนปุ๋ยที่ต้องใช้สมมุติต้นละสองกรัมก็ ก็คำนวณจากจำนวนต้นแล้วก็น้ำหนักของปุ๋ย แล้วปล่อยไปกับน้ำได้เลยระบาละลายน้ำแล้วปล่อยไปกับระบบน้ำได้เลยครับก็ทำให้ประหยัดต้นทุนได้ดี ประหยัดต้นทุนในเรื่องของการใช้ปุ๋ยครับ ที่นี่ไม่ได้ปลูกมากนะครับ ก็ปลูกแค่ ไม่เยอะ ครั้งละประมาณสัก หนึ่งไร่ ไม่เกินนี้นะครับ เพราะว่าเราต้องการทำคุณภาพให้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ทำเป็นรุ่นๆไป นะครับ ครับวันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณผู้ติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่าน นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ